สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้จะทำน้ำพริกสิ จ้ะ ถึงได้จะได้สวย เพื่อนมานะคะเพื่อน อ่าเวลาเขามาบ้านบีเขาก็จะชอบให้บีตำน้ำพริก กะปิให้เขากินนะคะเพื่อนก็ก็ดีนะคะเพื่อนไม่กินของแบบ ของหรูราคาอ่าไม่แพงมากก็ดีนะคะอันนี้คืออะไรจ๊ะอันนี้คืออะไรเกะก่อนนะคะเพื่อน กะปิย่าง นี่แหละอาหารหรูบ้านบีบีแหละไม่ต้องไปกินอะไรหรูมากหรอกอันนี้ก็หรูแหละ แกะดูสิเป็นจังไดเป็นจังได เอาไปย่างนะคะเพื่อน จะได้กินไหมเนี่ย ทำไมบีใส่ถุงมือเพราะว่า นี่ไงเพื่อนจับเนี่ยนะกินจะได้ไม่ติดมือเรานะจ๊ะ อืมเป็นยังไง กะปิย่าง ขยับไปโน่นขยับไปโน่นนะคะเดี๋ยวจะตำนะเพื่อนตำน้ำพริกกะปิก็น้ำพริกกะปินะเพื่อนใส่พริกไปเยอะๆแบบ หนึ่งกำมือ นะจ๊ะใส่ไปเลยหนึ่งกำ <laughs> ก่อนกินก็จะได้น้ำตาไหลขออนุญาตตำสักครู่นะ เสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆอาหารเมนูระดับดาวต้อนรับเพื่อน <laughs> บ้านบีบีจังก็กินแค่นี้นะคะเพื่อนมาบ้านบีเนี่ยถ้าใครมาบ้านบีบีก็จะตำน้ำพริกให้กินนะคะกินกับไข่กับผักต้มกินแค่นี้ค่ะไม่มีหมูนะคะแต่ว่าถ้าบีไปบ้านเพื่อนนี่เพื่อนต้องย่างหมูย่างไก่ให้บีกินเพราะว่าบีตัวกินเนื้อนะเพื่อน <laughs> ไปแล้วนะจ๊ะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจบีบีนะคะไปแล้วไปแล้ว